มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลินิกเสริมความงามดังประกาศ ถ้าก้าวไกลได้เป็นนายก เตรียมเสริมจมูก แก้จมูก สามสิบเอ็ด บาทได้เลย ทำเอาฮือฮามากๆนะคะสำหรับกระแสการเลือกตั้งที่ล่าสุดคลินิกดัง นาริสตาคลินิกพัทยาประกาศ ถ้าก้าวไกลได้เป็นนายก เตรียมเสริมจมูก แก้จมูก สามสิบเอ็ด บาทได้เลย เรียกได้ว่าหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีการส่งต่อกันกว่า เจ็ดพัน ครั้งเลยทีเดียวนะคะ และเตรียมรอร่วมลุ้นสนุกกันได้เลยค่ะ คึกคักกันมากเลยนะคะ อย่างไรก็ตามต้องรอการประกาศผลจากทางกกต.อย่างเป็นทางการอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ